สามาสามหมุนจังขับรถจอดไปจอหมดถึงัหายตัวนี้หาครับเป็นตัวีเออแล้วค่ะพี่เครานีอันนั้นจกระจกรับต่นี่ไม่โจกระจกอนี้มือาชีพค่ะมีการแค่นึงอันนี้จุมืออาชีพกี่กี่โมงครับตีไปบ่อย ไฟดับด้วยเออมาไปช่วยนี่เจ้นี้นะรับใช่คนนีเอผมผมสีผมสีอะไรมันหลบเ้ตอนนั้นด้วยเออหลบซะหลบไปไปไปอย่นห้องเนาะเจ้าหน้นที่นะคอยดูทีเดี่ยครับนัดเดียวสามไปอีกีองไปดีกทีสาม มันเป็นกลแบบนี่รอดๆนี้เพียงเท่าน้ไม่ได้บวานให่ก็ข้างหลังนี่ทีจริงนม่ได้ประดุจานแต่จะมาต้องบอกอี้เราบอก